พัฒนาการล้ำโควิด-19 สายพันธุ์โคลอมเบียหลบภูมิวัคซีนได้ สำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในขณะนี้ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ เชื้อไวรัสเนี่ยมีการกลายพันธุ์ไปหลายสายพันธุ์แล้ว และล่าสุดมีสายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงค่ะ คือสายพันธุ์โคลอมเบียที่สามารถหลบภูมิวัคซีนได้ณเวลานี้นะคะ ทั่วโลกต่างกำลังถูกสายพันธุ์เดลต้าเข้าเล่นงานอย่างหนัก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสาธารณสุขโลกก็เริ่มหวั่นเกรงต่อการมาถึงของโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่จากโคลอมเบียแล้วล่ะค่ะ โดยตั้งแต่ช่วงวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา ข่าวคราวเรื่องการมีอยู่ของไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ก็เริ่มเป็นที่พูดถึงกันมากขึ้น ถกเถียงกันมากขึ้น ซึ่งมีชื่อเรียกนะคะว่าสายพันธุ์ B.1.621 ค้นพบครั้งแรกเมื่อช่วงเดือนมกราคม 2021 ที่โคลอมเบียค่ะ และที่อังกฤษเนี่ยก็ได้มีการพบสายพันธุ์นี้เช่นเดียวกันเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งสายพันธุ์นี้เนี่ยถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่สายพันธุ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบจากองค์การอนามัยโลก แต่ข่าวคราวก็เริ่มเบาบางลงเนื่องจากทั้งโลกในตอนนี้เนี่ยกำลังรับมือกับสายพันธุ์เดลต้าจากอินเดียอย่างยากลำบากอยู่นะคะ แต่แล้วในความกังวลต่อสายพันธุ์ B.1.621 จากโคลอมเบียก็เริ่มโหมกระพือมากขึ้น ภายหลังเนี่ยได้มีการรายงานนะคะว่าพบผู้สูงอายุในบ้านพักคนชราที่เบลเยียมติดเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์นี้และเสียชีวิตรวม 7 คนแล้วค่ะที่น่าสนใจนะคะก็คือผู้เสียชีวิตทั้ง 7 คนเนี่ยต่างได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ครบโดสแล้วนะคะ ย้ำอีกทีว่าได้รับวัคซีนครบแล้วนะคะ เป็นที่น่าสนใจมากว่าเพราะเหตุอะไรกันนะคะ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมเนี่ยวันเดียวกับที่รายงานผู้เสียชีวิตที่เบลเยียมถูกเผยแพร่ ทางหน่วยงานสาธารณสุขได้เปิดเผยผลการวิจัยโควิดสายพันธุ์นี้นะคะ คือสายพันธุ์ B.1.621 จากโคลอมเบียตัวนี้ออกมา ซึ่งพบว่ามันคือโควิด-19 อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สามารถหลบภูมิคุ้มกันได้ทั้ง2ชนิด คือชนิดที่ติดเชื้อตามธรรมชาติจนร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองได้ และชนิดที่ได้รับวัคซีนป้องกัน อีกทั้งจากที่รายงานไปก่อนหน้านี้นะคะ ทาง PHE ยังไม่ทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์ดังกล่าวแต่ในขณะนี้เนี่ยพวกเขายังพบอีกว่ามันอาจทำให้ประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันทั้ง2ชนิดข้างต้นลดน้อยลงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางหน่วยงานเนี่ยยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าโควิดสายพันธุ์ B.1.621 เนี่ยจะสามารถแพร่ระบาดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์เดลต้าหรือไม่นะคะ ยังต้องมีการทดสอบวิจัยกันอย่างต่อเนื่องต่อไป เพื่อที่จะได้ทราบพฤติกรรมของเจ้าโควิดสายพันธุ์นี้ แล้วก็เตรียมรับมือกับมันได้ค่ะ และปัจจุบันนะคะ ทางสายพันธุ์ B.1.621 เนี่ยพบไปทั่วโลกแล้วอย่างน้อย 32 ประเทศค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ